สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องเวลานะคะ อันนี้เรามาดูกันว่าเราจะต้องทำอะไรได้บ้างในบทนี้นะคะ บทนี้นักเรียนจะต้องบอกเวลาเป็นนาฬิกาและเป็นนาทีได้นะคะ ต้องอ่านและเขียนบอกเวลาเป็นมหภาคหรือทวิภาคได้นะคะ เป็น หนึ่ง จุดหรือ สอง จุดเนาะ แล้วก็เปรียบเทียบระยะเวลาได้นะคะ อ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาได้ และสุดท้ายแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาได้นะคะ อ่ะเรามาดูกันเลย อ่า คุณครูลืมบอกว่านะคะ อันนี้นะคะเราจะใช้หนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งอยู่นะคะ ยังใช้หนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งอยู่เนาะ อ่ะนักเรียนเปิดไปหน้าที่ เก้าสิบสอง เลยนะคะอ่ะเรื่องเวลานะคะ หน้าที่ เก้าสิบสอง เตรียมพร้อม อ่ะเรามาดูกันว่าเราเคยเรียนอะไรกันมาบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเราเคยเรียนกันมาตั้งแต่ป สอง แล้วเนาะอ่ะเราก็มาบอกเวลา เราต้องบอกเวลาได้ว่าเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ อันนี้ก็คือกลางวันใช่ไหมอ่ารูปพระอาทิตย์ขึ้นสว่างจ้าเป็นกลางวันเนาะ ส่วนฝั่งนี้นะเป็นกลางคืน สองอันนี้เป็นกลางคืน สองอันนี้เป็นกลางวันนะคะ อ่ะ อันนี้เรามาดูกัน อันนี้เข็มยาวอ่าเข็มสั้นก็คือเข็มชั่วโมงนะคะ เข็มสั้นคือเข็มชั่วโมงชี้เลขสามนะคะ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เดี๋ยวคุณครูจะเขียน เขียนรูป เขียนเลข อ่ะเดี๋ยวขยายนิดนึง ปึ๊บ เขียนเลขให้นะคะว่าเข็มสั้นเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เข็มสั้นเนี่ยอ่าหนึ่งวันเนี่ยมันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่เผอิญเผอิญว่าตัวเลขในนาฬิกามีแค่ สิบสอง เลขก็คือมีแค่ สิบสอง ชั่วโมงใช่ไหม ดังนั้นแสดงว่า หนึ่ง วันเนี่ยเข็มชั่วโมงเนี่ยเราต้องอ่าน สอง รอบนะคะ ทีนี้แล้วเวลาอ่านรอบแรกเนี่ยเราก็อาจจะอ่านตรงเลขไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหม ต่อไปเราก็จะต้องนับต่อใช่ไหมคะ เราจะต้องนับต่อนะหนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกา สามนาฬิกา สี่นาฬิกา ห้านาฬิกา ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง สิบสองนาฬิกา ต่อไปเราก็ สิบสองนาฬิกา อันนี้ก็จะต้องเป็น สิบสามนาฬิกานะ ครูจะเขียนไว้นะ อันนี้จะเป็น สิบสาม ดังนั้นเลขสองก็จะเป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์เนาะศูนย์นาฬิกา หรือบางที่อาจจะอ่าน ยี่สิบสี่นาฬิกาก็ได้นะ อืม ไอ้ศูนย์กับ ยี่สิบสี่ เนี่ย คือเวลาเดียวกัน แล้วแต่จะอ่านเนาะ อืม บางทีมันก็เจอ ยี่สิบสี่ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์นะคะ คุณครูขอ ขอสอนเป็นศูนย์แล้วกันเนาะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะอ่านเป็นศูนย์นาฬิกานะคะ แสดงว่าเขาเริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะ มาเรื่อยๆ อ่ะทีนี้ เวลากลางวันนะคะ เวลากลางวันจะเริ่มตั้งแต่ หก นาฬิกาตรงเลยนะคะ หกนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบเก้านาทีค่ะ อ่า หก ถูกแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกานะคะ จนถึง ห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ โอเคนะ อ่า ทีนี้เรามาดูกัน วิธีการดูง่ายๆจริงๆ วิธีการอ่านง่ายๆก็คือ เวลาเราพูดเนี่ยนักเรียนน่าจะรู้ว่า เวลาเนี้ยมันเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนเนาะ สมมุติเราพูดว่าตีห้าอย่างเงี้ย ก็คือห้านาฬิกาใช่ไหม มันก็ควรจะเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูบอกว่าแปดนาฬิกา แปดนาฬิกาก็คือแปดโมงเช้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเวลากลางวันอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้นะคะ ให้บอกเป็นเวลากลางวันเนาะ ให้บอกเป็นเวลากลางวัน ก็คือมีสองอัน สามนาฬิกากับสิบห้านาฬิกา หนูก็มาดูว่าสามเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนคะ สามมันอยู่ในช่วงกลางคืนใช่ไหม ดังนั้นอันนี้ไม่อ่านว่าสาม เราก็ต้องอ่านสิบห้านาฬิกาแทนนะคะ กี่นาที ศูนย์นาทีนะ เพราะว่าเข็มยาวชี้เลขสิบสองพอดีนะคะ อ่ะ เรามาดู ตัวนี้นะ ก็ยังสามเหมือนกัน ถ้าเป็นกลางคืนก็ต้องเป็นอะไรลูก เมื่อกี้เราอ่านสิบห้าไปแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นสามนาฬิกาตรงนะคะ หรือว่าตีสามนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูตัวนี้นะ ข้อที่สามนะคะ เข็มสั้นชี้เลขสิบเนาะ ถึงไม่ตรงสิบก็ตามเนี่ย มัน มันเลยสิบมาก็จริงนะคะ แต่มันยังไม่ถึงสิบเอ็ด มันยังไม่ถึงสิบเอ็ดนะคะ นักเรียนเนี่ย มันยังไม่ถึงสิบเอ็ด เราก็ต้องอ่านสิบไว้ก่อน เหตุผลที่มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าเข็มยาวมันไม่ได้ชี้ตรงนี้แล้วไง ถ้าเข็มยาวชี้เลขสิบสองเนี่ย เข็มสั้นมันจะต้องชี้เลขสิบพอดี แต่เข็มยาวเนี่ยมันมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหม มันมาถึงเลขสี่แล้ว มันก็เลยต้องขยับไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเข็มสั้นชี้เลขสิบเนาะ ให้อ่านเป็นเวลากลางวัน ก็คือไม่สิบก็ยี่สิบสองใช่ไหม หนูจะอ่านสิบหรืออ่านยี่สิบสองคะ อ่า กลางวันก็ต้องเป็นสิบนาฬิกานะคะ เข็มยาวชี้เลขสี่นะ ถ้าเป็น นาทีใช่ไหม เราจะต้องนับตัวเลขละ ทีละห้าเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็ อันนี้จะเป็นศูนย์นาที อันนี้ก็จะเป็นห้า ศูนย์นาที เลขหนึ่งเป็นห้า อันนี้ก็จะเป็นสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะคะ เข็มยาวมันชี้เลขนี้เนาะ ดังนั้นก็ต้องเป็น ยี่สิบ นาทีนะคะ อันใดนี่มันคืออะไร โอเคอ่ะ ก็จะต้องเป็น สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ก็เขียนแบบนี้เนาะ พอมาดูข้อนี้เหมือนเดิม สิบ ไปแล้ว ดังนั้นตรงเลขสิบตัวนี้ก็จะต้องไม่ใช่สิบ ก็ต้องเป็นอะไร ยี่สิบสอง นะคะ ข้อนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนะ โอเค อ่ะ อันนี้บอกเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดระยะในการทำกิจกรรมเนาะ เราก็มาดูตอนแรกเนี่ย ขับรถไปเที่ยวทะเลนะ เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราก็มานับเข็มสั้น เข็มสั้นชี้เลขหก ก็พอไปเจ็ดก็เป็นอะไร หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ สองชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงนะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น ห้าชั่วโมง อ่ะ ครูขอเขียนย่อนะ ต่อไปออกกำลังกายนะคะ คือหนูลองมาดูตรงนี้สังเกตว่ามันถึงเลข เนี่ย ตรงเนี้ย มัน มันยังไม่ถึงเลขสิบสองเนาะ แล้วเข็มสั้นมันก็ยังไม่ถึงเลขเจ็ดเลย เข็มสั้นยังไม่ถึงเลขเจ็ดนะคะ ถึงนี่นะ แสดงว่ามันยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เราต้องนับเป็นนาทีนะ แล้วก็มานับเข็มนาทีแทนนะคะ ก็คือนับจากเลขสองไปจนถึงเลขสิบเอ็ดนะ ครูก็จะนับตรงนี้นะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็มาสังเกตดู อันนี้ อืม เลยเลขสี่มานิดนึง อันนี้ก็เลยเลขสี่มานิดนึง ยังไม่ถึงเลขห้าใช่ไหม ยังไม่ถึงเลขห้าก็แสดงว่ามันยังไม่ถึงชั่วโมง เราจะไปนับเข็มชั่วโมงไม่ได้ เราก็ต้องมานับเข็มนาทีนะคะ อ่ะ ตอนแรกเริ่มต้นที่เลขหกเนาะ ครูจะมานับฝั่งนี้นะคะ อ่ะ นับทีละห้าใช่ไหม ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ดังนั้นอันนี้ก็ตอบ ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่า อันนี้เรียนไปแล้ว เรียนไปแล้ว อ่ะ เรามาดูอันนี้นะคะ ว่าเขาให้ทำอะไร เขาให้เราบอกเวลานะคะ เป็นนาฬิกาและเป็นนาทีเนาะ เดี๋ยวคุณครูขอวาดรูปนาฬิกาละกัน อ่ะ วาด วาดอันไหนดี วาดตรงนี้ก็ได้ ครูขอวาดรูปนาฬิกานะ เพิ่มมาตรงไหน โอเค อ่ะ วาดใหญ่ๆเลย อืม ใหญ่ไป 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 อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอวาดรูปนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น เอา อะไรเนี่ย สิบสอง หก สาม เก้า นักเรียนจำวิธีการวาดนาฬิกาก็ได้นะคะ จำวิธีการวาดนาฬิกาเนาะ ครูจะเห็นไหมมันเป็นสี่เหลี่ยมนะ เป็นกากบาท แล้วครูค่อยมาไล่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด นะคะ จุดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ อืม ไม่สวยเลย ครูวาดเองดีกว่า เอ้า เบี้ยว เบี้ยวบ้างขออภัยนะคะนักเรียน มือสั่นๆนะจ๊ะ ว้ายเกิน เอาใหม่ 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 <laughs> ชึบ ชึบ โอเค อ่ะ อันนี้นะ คุณครูจะนับเป็นอย่างนี้นะ ครูจะให้เป็น อ่า ไล่ ตัวนี้จะเป็นนาทีละกัน อ่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ปกติแล้วคุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ครูจะมี ครูจะมีนาฬิกาแบบนี้ ให้นักเรียนทำเนาะ แล้วเวลาเราอ่านนาฬิกาเราก็เอาตัวนี้มาดูได้นะคะ สนุกมาก ให้ระบายสีให้สวยงามนะจ๊ะ แต่อันนี้ไม่ได้ให้ทำเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเปิดเทอมได้เปล่า ถ้าเปิดเทอมเดี๋ยวเราค่อยมาประดิษฐ์กันที่โรงเรียนนะคะ อ่ะ เรามาดู ทีนี้ชั่วโมงเนี่ยมันก็ยังมี ยังมีสองแบบเนาะ เดี๋ยวนะ หรือคุณครูจะ อ่ะ เดี๋ยวครูเอาอันนี้ไว้ข้างนอกดีกว่า เอา เอาเข็มชั่วโมงไว้ข้างในก่อน นาทีไว้ข้างนอกดีกว่า มันต้องมีสองกีบนะคะ อ่ะ อันนี้เอาเป็นศูนย์นาฬิกาหรือสิบสาม เราก็ไล่มาเนาะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูไล่ อันนี้จะต้องเป็นนาทีเนาะ ไม่เท่าบ้างไม่เป็นไรนะคะนักเรียน อืม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะคะ อ่ะ นาฬิกามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้สมมุติ อ่ะ คุณครูให้เข็มสั้นนะคะ เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้เลขหกนะ เวลาเราบอกนาฬิกาก็คือไม่ ไม่หนึ่งนาฬิกาก็สิบสามนาฬิกาใช่ไหม แต่ทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าคำถามเนี่ยถามเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะคะ ถ้าเป็นเวลากลางวันก็ต้องตอบสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะ หรือถ้าตอบเป็นกลางคืนก็ต้องเป็นหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราก็จะต้องอ่านแบบนี้เนาะ สมมุติ อืม เข็มสั้นชี้เลข อ่า เลยเลขสิบมาแล้วนะ เข็มยาว ชี้เลขสิบเอ็ด อ่า เราก็จะได้ถ้าเป็นเวลากลางวัน กลางวันก็ต้องเป็น สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที ถ้าเป็นกลางคืนก็ต้องเป็น ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที แบบนี้นะคะ โอเคนะ อ่ะ ต่อไปเรามาดู เรามาดูอันนี้ เรามาดูอันนี้ อ่ะ เราก็เห็นไหมรูปภาพเขามีมาให้แล้วว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนาะ รูปภาพเขามีมาให้แล้ว ว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะ ข้อที่หนึ่งเป็นกลางวันนะคะ เป็นกลางวันดังนั้น กลางวันก็ต้องเป็นมันเลยเลขสิบสองมาใช่ไหม อันนี้มันก็จะเป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์หรือ สิบสาม ใช่ไหม มันอยู่ระหว่างนี้เราก็ต้องเป็น ศูนย์ หรือ สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่า หนูจะเอา ศูนย์ หรือเอา สิบสอง ถ้า ศูนย์ เนี่ยมันเป็นเที่ยงคืนพอดีเริ่มต้นวันใหม่นะคะ เราก็ต้องเป็น สิบสอง เนาะ เวลากลางวันก็ต้องเป็น สิบสอง นาฬิกานะคะ ใส่จุดนะ หรือจุด สอง จุดแบบอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะ ครูจุดเดียวแล้วกัน ทำอะไรให้มันน้อยๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เข็มยาวชี้เลข ไม่ได้ชี้เลขเลยเลขเจ็ดมา อ่ะ เราก็มานับนะ นับนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า ใช่ไหม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามสิบแปด นะคะ อันนี้ก็ต้องเป็น สามสิบแปด นาทีก็นอนหนูจุดนะคะ ต่อไปข้อสองเป็นเวลากลางคืนนะ กลางคืน เลยเลขสี่มาแล้ว กลางคืนเนี่ยมันไม่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใช่ป่ะ มันเลขสี่แสดงว่าไม่สี่ก็สิบหก ดังนั้นกลางคืนจะต้องเป็น สี่นาฬิกาหรือ สิบหกนาฬิกา ต้องเป็น สี่นาฬิกานะคะ เพราะว่ามันอยู่ช่วงนี้เนาะ สี่นาฬิกากี่นาที อ่ะ เราก็มาดูเข็มยาวนะ นับทีละห้า ห้า สิบ ยังไม่ถึงนี่นะ ถ้าถึงขีดนี้ ถ้าถึงขีดยาวขีดนี้ถึงจะเป็น สิบห้า มันยังไม่ถึงใช่ไหม ตรงนี้มัน สิบ ใช่ไหม หนูก็มานับขีดค่ะ สิบ นี่นะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ ก็ต้องเป็น สิบสี่ นาที โอเค อ่ะ ต่อไป ชี้เลขสิบเนาะ ก็คือไม่สิบก็ยี่สิบสองนะคะ ก็ยี่สิบสอง หนูจะเอาสิบหรือเอายี่สิบสองเวลากลางคืน ยี่สิบสอง นะคะ อ่ะ มาดูเข็มยาวนะ หนึ่ง สอง และสาม นี่นะคะ ก็เป็น สาม นาทีต้องใส่ ศูนย์ สาม นะ ไม่ใส่จุดสามนะคะ สาม นาทีคือต้องเป็น ศูนย์ สาม นะคะ หนูต้องใส่เลขสองตัวนะ เวลาเราเขียนบอกนาทีเนี่ย เห็นไหม ครูไม่ใส่สี่ตัวเดียวนะ ต้องมีสองตัวต้องเป็น ศูนย์ สี่ นะคะ ถ้าเป็นนาทีก็ต้องเป็น ศูนย์ สาม อย่างนี้นะคะ เราจะไม่เขียน สี่จุดหนึ่งสี่ แบบนี้ ไม่เขียนนะคะ ไม่เขียนนะ ไม่เขียน อย่าง ไม่เขียน อย่างนี้ก็ไม่เอานะคะ ไม่เอานะ ผิดนะ ต้องมีศูนย์อยู่ข้างหน้านะคะ อ่ะดูอันนี้นะ ดูอันนี้ อยู่ หกใช่ไหมมันมันอยู่ตรงนี้เลยหกมาแล้วแต่ยังไม่ถึงเจ็ดดังนั้นเราต้องอ่านหกไม่หกก็สิบแปดอ่ะกลางวันเอาหกหรือเอาสิบแปด ต้อง หกนะคะกี่นาที นับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะ หนูนับขีดดีๆนะ ต่อไป ยังไม่ถึงสิบเอ็ดนะเข็มสั้นยังไม่ถึงสิบเอ็ดนะคะ แสดงว่าต้องสิบ ไม่สิบก็ยี่สิบสองเอาสิบหรือเอายี่สิบสอง สิบนะคะ มานับเข็มยาว ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะคะ อ่าต่อไป เห็นไหมยังไม่ถึงเลขสองแสดงว่าต้องหนึ่งไม่หนึ่งก็สิบสามเอาหนึ่งหรือเอาสิบสามเขาให้อ่านเวลากลางคืนก็ต้องเอา หนึ่งนะคะ ศูนย์ หนึ่งจุด ต่อไป ห้า สิบ สิบห้าถึงเลขสี่ยัง มันเหมือนจะเลขสี่แต่ถ้าเลขสี่มันต้องตรงกับขีดนี้นะคะมันยังไม่ตรงนะนับยี่สิบไม่ได้เราก็ต้องนับห้าสิบ สิบห้าแล้วเราก็นับสิบหก อ่าสิบห้าที่เลขสามนะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ แบบนี้เองเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้ให้จับคู่เวลาเดียวกันนะดิจิตอลกับอนาล็อกนะคะแบบนี้เรียกว่าดิจิตอลเนาะแบบตัวเลขนะคะกับอนาล็อก <laughs> ก็คือเขาบอกเวลาเรามาแล้วอ่ะมาขีด เรามาอ่านตรงนี้ดีกว่า นะ อันเนี้ย ดูง่ายๆก่อนนาทีไม่ต้องดูก็ได้หนูดูตรงนี้ อยู่ตรงเลขแปดใช่ป่ะแสดงว่าไม่แปดก็ยี่สิบ ยี่สิบอยู่ตรงไหนมีแปดมียี่สิบไหมแล้วก็มาดูอยู่นี่ใช่ไหมก็ลากเลยนะคะ อืมเสร็จแล้วต่อไปข้อขอไข่นะไม่หนึ่งก็สิบสามขอไข่ไม่หนึ่งก็สิบสาม อ่ามีสองอันเลยมีทั้งหนึ่งมีทั้งสิบสามเลยแล้วหนูจะเอาอันไหนคะก็ไปดูนาทีเนาะ นาทีตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ นาทีตรงนี้เป็น ห้าใช่ไหมหกเจ็ดแปดนาทีเป็นแปดค่ะหนูก็ต้องตอบข้ออะไร นาทีเป็นแปดเนาะอันนี้มันยี่สิบเก้าใช่ป่ะนาทีเป็นแปด ก็ต้องตอบอันนี้เนาะ อ่ะต่อไปข้อคอควายไม่หกก็สิบแปดมีไหมอ่ามีทั้งหกมีทั้งสิบแปดเลย ใช่ไหมมีทั้งหกมีทั้งสิบแปดเลยดังนั้นเราก็ค่อยไปดูนาทีนะคะ นับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหกอันไหน อันนี้นะคะสี่สิบหก ต่อไป ข้ององู ข้ององูชี้เลขสิบเอ็ดไม่สิบเอ็ดก็ยี่สิบสามพอดีเลยมียี่สิบสามเนาะ อ่ะ ข้อจอจานไม่หกก็สิบแปดอ้าวเหลือหกอันเดียวแล้วไปเลย ข้อชอชิงไม่หนึ่งก็สิบสามเอาเหลืออยู่อันเดียวดูทำไมครูก็โอเคก็เสร็จแล้วเนาะจากครูประมาณนี้เนาะอันนี้นะคะตรวจสอบความเข้าใจเป็นการบ้านนะคะหน้าที่เก้าสิบหกนะเปิดหนังสือหน้าที่เก้าสิบหกคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะการบ้านครั้งที่หนึ่งเนาะคุณครูให้เป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ